ครับก็มีนะจากจังหวัดสระแก้วนะครับผมนะฮะก็ถามมาว่านะครับผมนะฮะว่า ใบพัดนี้ใส่กับกบกระโดดได้ไหมนะครับผมนะฮะสั่งเพราะว่าสั่งเป็นงานใบพัดนะครับผมนะตอนนี้ก็หกใบนะครับผมนะก็จะมาตีดูนะครับว่าใส่แกถามว่าใส่กับกบกระโดดได้ไหมนะครับถ้าใส่กบกระโดดนี่จะขึ้นน้ำไวนะครับแล้วก็เสียงดังนะครับผมนะฮะแล้วก็ดังใกล้ดังไกลก็ปรับเอาแล้วก็อยู่ที่น้ำหนักของเหยื่อนะครับผมกับผู้นะครับผู้เยอะนี่ดังกังวานนะครับ น้ำหนักตัวเหยื่อหนักนะครับก็ทำให้ดังไกลนะฮะดังไกลได้เป็นร้อยเมตรเลยนะครับแต่ถ้าตัวเหยื่อเบานะครับผมนะ
เรียบร้อยครับ โดนนะ
เรียบร้อยครับ โดนนะ ตัวที่สอง เรียบร้อยครับ ขึ้นมาโอ้โหตัวที่สองนะฮะ รูเดียวนะครับตัวที่สองนะครับ ตัวที่สอง เรียบร้อยครับ ครับก็ใบพัดจัมสปริงนะครับใบพัดติดสปริงนะครับผมนะฮะ ก็สามารถที่จะใส่ได้กับทุกเหยื่อนะครับกบกระโดดนี้ถ้าใส่มันจะขึ้นน้ำไวนะครับผมนะฮะมันจะขึ้นน้ำไวนะฮะ ก็แล้วก็ดังแรงนะฮะความความดังไกลดังแรงนะฮะ สูงสุดของมันเมื่อเราปรับสุดแล้วนะครับเรายังเพิ่มได้อีกนะครับถ้าน้ำหนักของ อ่าตัว body ตัว body เหยื่อนะครับผมตัว body เหยื่อก็คือหนักนะครับมันจะดังไกลมากเลยนะครับ เพิ่มความไกลขึ้นอีกนะครับ แต่ถ้าเหยื่อเบานะฮะเสียงจะเป็นธรรมชาตินะครับ เสียงจะเป็นแบบเหมือนเขียดวิ่งนะฮะผสมตีนเตะเบาๆนะฮะแต่ถ้าเหยื่อหนักตีนเตะจะหนักกว่านะฮะและเขียดปลายๆนะครับผมนะฮะอยากให้หนักแรงหนักเบาแล้วแต่ชอบนะครับผมนะฮะ ถ้าใส่ผู้เยอะ มันจะมีหน่วงท้ายนะครับมันจะไม่สะบัดทีนี้มันจะดังกังวานนะครับผมนะก็ แล้วแต่ชอบนะครับใส่ผู้เยอะนะฮะก็ทำให้ดังกังวานนะครับผมนะ ดังไกลนะครับผมว่าดังไกลนะฮะก็คือการเพิ่มน้ำหนักนะครับผมนะฮะเพิ่มน้ำหนักที่ดวงเบ็ดของเหยื่อเราก็ได้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับต้องกลับแล้วนะครับผมนะฝากกดติดตาม subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะฮะ ขึ้นมาโอ้โห ช่อนใหญ่